จริงๆ ผมอยากให้ทุกทุกท่าน ตั้งใจนะครับ ตั้งใจรับเอาเต็มๆเลย อ่ะ สี่ห้าสไลด์แรกผมจะ ให้นึกภาพตามว่าผมเติบโตในวงการนี้มาได้ไง ผมไม่ได้มาขายของนะที่นี่นะ แต่ผมจะให้มองภาพว่าการเติบโตของธุรกิจเห็ดส่วนตัวของผมเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้ยังไง บางคนอาจจะเจริญรอยตาม แล้วก็เอาไปปรับใช้ ย้อนกลับไป สี่ห้า ปีก่อนนะครับ ผมเริ่มเข้าสู่วงการเห็ด ด้วยการทำธุรกิจออนไลน์ แต่ทำไม่เหมือนชาวบ้านเขา ผมทำ เปิดเพจขึ้นมาผมยิงแอดขายนะครับ ในยุคนั้นยังไม่มีใคร ทำธุรกิจออนไลน์ชนิดนี้ค่อนข้าง ขายเห็ดส่งนะครับ พัสดุ ทั่วประเทศเนี่ยยังไม่ยังไม่ค่อยมี แต่ปัจจุบันนี้เข้าถึงกันแพร่หลายละ หนึ่งกล่อง ห้าร้อยสี่สิบบาท สามสิบก้อน แต่มันเป็นเห็ดทุกชนิด ก้อนเห็ดโคนน้อยสี่ขีด แต่มีทุกชนิด ขายดีมาก ขายดีจนเขาเรียกผมเสี่ย สักพักหนึ่งก็ เริ่มเติบโตได้ ธุรกิจนี้เกิดการแข่งขันกันสูง เริ่มมี คู่แข่งมากขึ้น ผมก็ต้องมาคิด คิดแล้วก็ เข้าสู่ตลาดดอกเห็ด เข้าสู่ตลาดดอกเห็ดได้ยังไงนะฮะ ก็มีการร่วมมือ จับมือกับ บริษัทชั้นนำที่รู้ๆกันอยู่นะ ครัวของโลกก็ ทำดอกเห็ดป้อนตลาด ก็วันละตันสองตัน นะครับ ก็เติบโตมาได้ เติบโตมาได้นะครับ ผมทำนางฟ้าภูฐานที่เราเขี่ยเชื้อกันนะ เป็นเห็ดที่ทำยากที่สุด ในบรรดาเห็ด ใครทำดอกเห็ดภูฐานให้มีการเกิดดอกต่อเนื่องได้เนี่ย เป็นอะไรที่เก่งแล้วก็ ถือว่า คุณจะไปต่อยอดในการทำเห็ดชนิดอื่นเนี่ย ง่ายมากนะครับ part ที่สามที่เติบโตขึ้นมาได้ก็จะเป็นการ เปิดรับลูกฟาร์ม หลายคนก็เป็นเพื่อน ผมอยู่ ติดตามผมอยู่ บ้างก็น่าจะรู้อยู่นะครับ เรามีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศ ณ ปัจจุบันก็ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ สาขา แล้วก็กำลังจะมีเปิดเพิ่มในทุกๆเดือน เดือนละประมาณ สี่ถึงห้า ไม่เกิน สิบ อ่ะ ผมแม็กซิมัมต่อเดือนไม่เกิน สิบ สาขา นะครับ หลังจากนี้เราก็จะไปที่นครพนม นะฮะ เราวางแผนการตลาดยังไง ให้มองเป็นไอเดียนะครับ จะทำตามหรือไม่ทำตาม เอาไปปรับใช้เอาเองให้มองเป็นไอเดีย เราขายเซ็ตขายโรงเรือนขายอุปกรณ์ เรารับซื้อดอกคืน เรามีจุดส่งให้ คือเราพยายามอำนวยความสะดวกให้กับลูกฟาร์มให้ได้มากที่สุด ตรงนี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้เราด้วยนะฮะ โอเค สามสี่ สไลด์เป็นการแนะนำตัวผมเอง ให้พอรู้ให้พอเข้าใจในสังเขปว่าผมเกิดและเติบโตในวงการเห็ดมาได้อย่างไรนะครับ ประมาณนี้นะฮะ <coughs> อ่ะ มาเข้าสู่เนื้อหากันนิดนึงนะครับ ง่วงนอนกันแล้วใช่ไหม <laughs> เป็นยังไงบ้าง ตาปือๆเนาะ เดี๋ยวตั้งใจนิดนึงนะฮะ หลังจากเรียนจบเนี่ย ผมจะมีกิจกรรมให้ทำ กิจกรรมเนี้ยจะมีรางวัลแจก ห้ารางวัล จะเป็นอะไร อ่ะ จะเป็นก้อนเห็ด ผมจะส่งไปที่บ้าน แต่คนละชนิด แต่เป็นกิจกรรมอะไร รอ รอดูนะครับ แน่นอนเรื่องที่เราจะเรียน สวอต สี่ พี อาชีพนี้มั่นคงหรือไม่จะมีคำตอบทั้งหมดนะฮะ อ่ะ เรื่องแรก สวอต สวอต คืออะไร สวอต คือเครื่องมือ ถ้าภาษานักการตลาด คือเครื่องมือของนักการตลาดที่ใช้กำหนดแผนทางธุรกิจนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กกลางใหญ่ ต้องรู้ ต้อง ต้องทำตัวนี้นะครับ คำว่า สวอต พูดภาษาบ้านๆ คือจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรค เขาเรียกรวมๆว่า สวอต ทั้งหมดเนี้ย คุณต้องผ่านการวิเคราะห์ตัวด้วยตัวของคุณเองก่อนว่า คุณมีข้อดีข้อเสียโอกาสอุปสรรคอะไร ในตัวของคุณในพื้นที่ของคุณ ในจุดที่คุณเข้าถึงได้และไม่เข้าถึงไม่ได้นะครับ ตัวเนี้ยผมจะพาทำนะฮะ เขาเรียกว่า สวอต จุดแข็ง ความชำนาญ มาจากความชำนาญ เช่น หาง่ายในพื้นที่ปลอดภัย พอนึกภาพออกไหมฮะ พอนึกภาพตามกันออกไหม มันคือจุดแข็งของเรา สมมติถ้าผมจะ จะทำฟาร์มเห็ดหนึ่งฟาร์มเห็ดเนี่ย ผมต้องศึกษาก่อนว่าวัสดุในพื้นที่ของผมเนี่ย มีอะไรที่ใช้ทำเห็ด เข้าใจไหมฮะ ที่เป็นต้นทุนต่ำ มีวงกว้างหาง่ายเข้าถึงง่าย ราคาถูกการขนส่งไม่เป็นอุปสรรค ดินฟ้าอากาศอำนวย ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาดูจุดอ่อน เนี่ยก็ตรงข้ามกันง่ายๆ ดูแลสินค้ายาก ไม่มีความรู้ในในด้านสินค้า ขาดประสบการณ์ เข้าถึงยาก หายากเป็นอุปสรรค เป็นอุปสรรคเนี่ย อุปสรรค โอกาส โอกาสก่อน โอกาสในพื้นที่เนี่ย มีการซื้อขายที่สูง ราคาดีนะครับ ความต้องการมาก สินค้าทนทาน เพิ่มเพิ่มมูลค่าได้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นโอกาสนะฮะ ตัวสุดท้าย อุปสรรค อุปสรรคคืออะไร อุปสรรคคือไม่มีความต้องการ ต่อยอดไม่ได้ งบประมาณจำกัด การขนส่ง พวกนี้ล้วนเป็นอุปสรรค หรือเฉพาะเจาะจงในตัวสินค้านั้นๆ การวิเคราะห์เหล่านี้เป็นพื้นฐานของนักขายนักการตลาดหรือเจ้าของธุรกิจ ต้องวิเคราะห์ให้ได้ ไม่งั้นคุณจะไปแข่งขัน หรือจะไปต่อยอด แม้แต่เปิดร้านค้า ร้านโชห่วย หรืออะไรก็ช่างครับ ถ้าคุณวิเคราะห์ตัวนี้ไม่ออก สะกดได้เลยสระเอมาก่อน ตามด้วยจอจานไม้ตีงองู เจ๊ง ก็มีหลายท่านที่เข้าไปลงทุนไปเรียนรู้ โดยที่เราขาดความรู้ขาดความชำนาญ มันก็เข้าไปอยู่ตรงจุดอ่อน มันทำให้เราเจ๊งนะฮะ นี่คือสวอต อันนี้เป็นวงกว้างนะครับ เป็นวงกว้าง พยายามพูดให้อยู่ในมุมกว้าง มุมกว้างๆ โอเค สวอต เดี๋ยวอันนี้เลื่อนเป็นท้ายๆนะครับ มาถึงเรื่องที่สองนะครับ สี่ พี สี่ พี สี่ พี ได้แก่อะไร Product Price Place Promotion ตัวนี้เป็นเครื่องมือการตลาดอย่างที่สองนะครับ มันจะมาพร้อมกันกับเมื่อกี้นะครับ มันจะมาคู่กันเลย รู้ตัวแรกเสร็จปุ๊บก็ต้องรู้ตัวที่สอง สี่ พี Product เกี่ยวกับเรื่องสินค้าที่เราจะขาย เมื่อกี้เราเรียนเห็ดมาเนาะ เราเรียนเห็ดมา สิ่งที่จะทำรายได้ให้กับเห็ด มีอะไรบ้างครับ ช่วยช่วยกันหน่อย แก้ง่วง มีอะไรบ้าง
ก้อนเห็ด
อ่ะหนึ่ง
พี ดี เอ
อ่ะ อะไรบ้างนะ
ก้อน
ก้อน อ่ะ ก้อน ดอก เชื้อ อุปกรณ์ อุปกรณ์จัดอยู่ในวัตถุดิบเนาะ มีอะไรอีกไหมฮะ
สินค้าแปรรูป
อ่า แปรรูปเก่งมากครับ แปรรูป มีอะไรอีกไหมฮะ
คอร์ส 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 คอร์สอบรม
คอร์สกิจกรรมเนาะ คอร์สการอบรมอะไรประมาณนี้นะฮะ ใช่ไหม อ่า ก็มีส่วน อ่า กิจกรรม
อาหารเสริม อาหารหลัก
อาหารเสริมอาหารหลักอยู่ในอุปกรณ์เนาะ
แปรรูป
อ่า แปรรูป ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ห้าหกอย่างใช่ไหมฮะ ทีนี้ผมจะทำให้มันเชื่อมโยงกัน เมื่อกี้ผมพูดว่า สี่ พี มีอะไรบ้าง ตัวแรกคือตัว Product เราก็ให้กันมาว่า Product ที่เราจะเลือกทำ แน่นอนการจะเริ่มต้นธุรกิจหนึ่งอย่าง หรือจะขายอะไรหนึ่งอย่างเนี่ย คุณต้องรู้ก่อนว่าต้องเลือกมาหนึ่งอย่างอะให้มันเป็น signature signature ของเรา signature ก็คือลายเซ็น สิ่งที่เราต้องทำ สิ่งที่เราต้องทำชูเป็นอันดับแรก ใครเห็นหน้าเรา ใครเห็นบริษัทเรา เราต้องนึกถึงเลย เฮ้ย คนนี้ขายดอกเห็ด คนนี้ขายก้อนเห็ด คนนี้ขายเชื้อ ถ้านึกถึงเรื่องเชื้อ นึกถึงใครครับ คุณหน่อย ถูกไหมฮะ อ่า ประมาณนั้น เขาเรียก signature Product ต้องทำให้เป็นอย่างนั้นนะครับ อ่า ก็จะก่อให้เกิดรายได้ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถตีรวบว่าเราจะทำทั้งหมดได้ในการเริ่มต้นนะครับ นี่คือ Product ตัวที่สอง P ตัวที่สองคือ Price Price คือราคา ราคาก็จะสัมพันธ์กัน สัมพันธ์กันกับการตั้ง Target Target ก็คือกลุ่มเป้าหมาย บี ทู บี ขายให้บริษัทกับบริษัท บี ทู ซี ขายให้บริษัทไปถึงผู้ผู้บริโภค บี ทู จี ขายบริษัทขายไปยังต่างประเทศ อะไรประมาณนี้นะครับ การตั้งราคาขายมวลรวมขายด้วยปริมาณ ขายด้วยชิ้นงาน ขายด้วยคุณภาพ เขาเรียกว่าการตั้งราคา ซึ่งการตลาดเนี่ย ผมจะพูดรวบมันต้องแยกเป็นคอร์สย่อยๆๆ ถ้าเราแตกฉานแล้วเนี่ย ผมว่าทุกคนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพในธุรกิจของตัวเองนะฮะ นี่คือ price นะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สามคือ place P ตัวที่สามคือ place คือช่องทางการจัดจำหน่าย สถานที่ สถานที่ทำเลที่ตั้ง การที่จะสื่อสารเนี่ย เราจะขายแบบไหนว่าให้สินค้าเราออกเร็วๆ ให้คนเข้าถึงง่ายๆ ขายยังไง มันเป็นคำถาม ซึ่งมันก็จะย้อนกลับไปสัมพันธ์กับ อะไรครับ สัมพันธ์กับ สวอต ใช่ไหมฮะ เพราะว่ามันต้องมาคู่กัน สี่ พี กับ สวอต จะทำธุรกิจอะไรตั้งคิดในใจเลย กูต้องวิเคราะห์ สวอต ต้องตอบคำถามตัวนี้ให้ได้ แล้วก็วิสัยทัศน์ต้องกว้างนะฮะ นี่คือเรื่องของเพส เข้าถึงง่ายๆ เข้าถึงไวๆ นะครับ ตัวที่สี่ P ตัวที่สี่คือโปรโมชั่น โปรโมชั่นเนี่ย การตั้งราคาเมื่อ เมื่อสินค้า เขาเรียกอะไร มันจะมีช่วง ช่วงเปิดตัว ช่วงเติบโต ช่วงอิ่มตัว ช่วงตกต่ำ Star Cloud ไล่ไปจนถึงด็อก โอ้ พูดลงไปลึกเนาะ ก็คือ เริ่มต้นเติบโต อิ่มตัว อิ่มตัวตกต่ำ ทุกผลิตภัณฑ์ทุกสินค้าจะเป็นแบบนี้ทั้งหมด คุณต้องทำใจ มันเป็นวงจรนะครับ มันเป็นวงจรของผลิตภัณฑ์ของธุรกิจทุกยี่ห้อ ทุกชนิด ยกตัวอย่างง่ายๆ มาม่า มาม่าห่อสีเหลือง original เปิดตัวมาขายเมื่อก่อนเท่าไหร่วะ สี่บาท ห้าบาท สมัยผมนะ สมัยรุ่นพี่ๆ น่าจะสองบาท ผมไม่รู้ สักพักหนึ่งยอดขายเยอะๆ เริ่มขายเป็นแพ็คก็ปรับราคาอะไรเงี้ย มันเป็นกลไกนะครับ พอถึงจุดอิ่มตัว ก็จะเป็นราคา standard ละ พอตกต่ำปุ๊บ มีโปรโมชั่นเข้ามาเกี่ยวเลย ยกลังส่งฟรี จะส่งถึงบ้านหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ นี่คือโปรโมชั่น P ตัวที่สี่ ทันกันไหมครับ ทันไหม ทันอยู่เนาะ ผมอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมมาก งงพูดอะไรวะ งงไหมอ่ะ ทันผมไหม
ทัน
ทันอยู่เนาะ ไม่งงเนาะ <laughs> โอเคอยู่เนาะ ทันอยู่เนาะ อยาก อยากให้ทุกคน คือไม่เข้าใจปุ๊บ ยกมือถามว่า เออ อะไรยังไงอย่างเงี้ย เวลาผม ผมพยายามจะพูดให้กระชับ เนื่องจากวันนี้เรา เราสู้กันมาทั้งวัน แล้วผมมีเวลาตรงนี้อยู่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ผมพยายามจะทำให้สิ่งที่ผมเตรียมมามันทันเวลานะครับ แล้วเราก็จะมีกิจกรรมนิดนึงนะฮะ โอเค สวอต สี่ พี อาชีพนี้มั่นคงหรือไม่ เป็นคำถามที่หลายคนเดินเข้ามาที่นี่ เพื่อที่อยากจะมีความรู้ให้ครบ ไม่พลาดเหมือนที่ผ่านมา หรือกำลังจะเริ่มแต่กังวลอะไร ใช่ไหมฮะ ถูกไหม ผมเชื่อว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คงคิดแบบนี้ นะครับ คงคิดแบบนี้ อ่ะ เมื่อกี้ผมพูดแบบ เนื่องจากมันเลยเวลา เมื่อกี้พูดสรุปไปแล้วแหละ ที่บอกว่า เริ่มต้นเติบโต อิ่มตัวตกต่ำนะฮะ ก็มันมันก็จะสัมพันธ์กัน นะ อ่ะ มันเข้าสู่ ตัวที่สาม หัวข้อที่สาม ตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่า มันจะ work ไหม ถ้าเราทำอาชีพนี้ มันจะไปต่อได้ไหม มันจะไปต่อยังไง มันจะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวเราได้ไหมนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ารายได้มันมาจาก สี่ห้า อย่าง สำหรับเห็ดเนาะ อันนี้เรามาอบรมเห็ดเนาะ เราก็จะพูดถึงเห็ดนะครับ คิดว่าผมถามทุกคนนะครับ คิดว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อย่างเนี้ย สิ่งแรก ถ้าจะทำในอาชีพเพาะเห็ดปลูกเห็ด คือยึดมั่นในอาชีพเห็ดเนี่ย เราควรเริ่มต้น จากสิ่งไหน
เปิดดอก
เอาใคร ใครว่าทำก้อนยกมือครับ มีไหม ทำก้อนขายอะ ปั้นก้อนขาย ไม่มี เปิดดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เชื้อ หนึ่ง สอง สาม อุปกรณ์ หนึ่ง แปรรูป หนึ่ง ถนัดแปรรูปเนาะ ทุกคอร์สเลยเนาะ กิจกรรมนะครับ มีไหม อ่า เป็นตัวเสริม จะพูดแบบสรุปเลยว่า เห็ดเนี่ยมันเป็นเขาเรียกธุรกิจเฉพาะ เราจะไปทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้อะเรา เมื่อ เมื่อลูกค้าถามเราอะ เราจะไปตอบยังไงอะ มันจะไปต่อยังไงอะ อันนี้เปิดดอกยังไงคะ ซื้อมามันออกกี่ครั้ง เราไปขายเราจะพูดยังไง เราไม่มีความรู้อะ ถูกไหมฮะ ถูกไหมครับ ทางนั้นรู้สึกเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ ไปหาผมที่ฟาร์มพูดสามชั่วโมงไม่หยุดเลยนั่นน่ะ แหม พูดไม่ค่อยเก่งนะฮะ โอเค สรุปโดยรวมเรา เอ้ยเมื่อกี้นี้อย่างผมเริ่มต้นเนาะผมไปขายก้อนก่อนเนาะ ใช่ไหม แต่ทำไมผมขายก้อนก่อนวะ เออ งงไม่ไม่สวนทางวะเมื่อกี้บอกว่าขายดอกก่อนเว้ยถึงจะทำได้แต่ทำไมผมขายก้อนก่อนวะ ไม่ใช่ <laughs> ผมมีความรู้อยู่แล้วตั้งแต่ สมัยที่ผมไปอยู่ในฟาร์มไง ผมก็เลยสามารถตอบคำถามได้ นะฮะ สรุปแล้วก็คือเราสมควรที่จะขาย ดอกเห็ด หรือไปเปิดดอกขายก่อนเป็นอันดับแรกยังไม่ต้องไปทำฮะ นี่คือก้าวแรกครับเข้ามามาเรียนรู้ไม่เสียตังค์ด้วยถ้ามาถูกจุด ความรู้เต็มๆด้วย คุณไปหาก้อนเห็ดแถวบ้าน ซื้อจากออนไลน์ก็ได้ซื้อจากใครก็ได้ นะครับสักสิบก้อนยี่สิบก้อน เอาไปตั้ง ประตูหน้าบ้าน กับ ในห้องน้ำ หรืออะไรอะเห็ดชนิดไหนก็ช่างอะเอาไปตั้งนั่งมองมันเฮ้ยมันเดือนนี้มันเกิดกี่ครั้งแล้ววะ เดือนนี้มันเกิดกี่ครั้ง เกิดออกมาทุกรอบเนี่ย ได้กี่ขีดวะ ทำไมสีมันเป็นอย่างนี้วะ ทำไมมันเหี่ยวเหี่ยววะใครจะกินของกูวะ ใช่ไหมฮะ ถ้าเราตอบคำถามให้ตัวเราเองได้ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ตอบให้ตัวเราเองเข้าใจได้อะ ก้าวแรกมันประสบความสำเร็จไปแล้วครับ ก่อนที่คิดจะไปขายอะไร ถ้าคุณตอบคำถามเหล่านี้ได้อะ นั่นคือสำเร็จขั้นที่หนึ่ง อ่านะฮะยกตัวอย่างนะครับ สมควรที่จะขายดอกเห็ดก่อน ขายให้ป้าข้างบ้านก่อนสี่สิบบาทเศร้าหนึ่ง นะฮะขายได้ถือว่าสำเร็จแล้วค่อยก้าวต่อไปนะครับ ชาร์ตที่อยู่บนสไลด์ หน้าโปรเจคเตอร์นี่ครับ ผมทำสรุป ให้ดูเบื้องต้นว่า อันนี้เป็นสถิติเนาะสถิติที่ผมเปิดลูกฟาร์มมาทั่วประเทศแปดร้อยกว่าสาขาเนี่ย เราจะทำก่อนทำทดลองจากของเราแล้วก็ไปทำกับลูกฟาร์ม size standard ของเราก็คือ สองพัน ก้อนหนึ่งโรงเรือน มันจะทำยอดขาย หรืออาชีพ เนี่ย อาชีพต่อวันหักค่าใช้จ่ายเนี่ย สองพัน ก้อน สำหรับผมนะ สำหรับอาจารย์ท่านอื่นผมไม่รู้ เฉลี่ยหักลบเนี่ย สองร้อยห้าสิบบาทต่อวัน สองพัน ก้อนเนี่ยแต่ใน สองพัน ก้อนชั่วโมงการทำงานของคุณในหนึ่งวันเนี่ย เปิดดอกนะ พูดถึงเปิดดอกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณไม่เกินสี่ชั่วโมง สามชั่วโมง ฝีมือหน่อยก็ชั่วโมงเดียว สองพัน ก้อน สิบนาทีเสร็จ เก็บใส่ถุงมัดปากส่งขายอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ นี่คือสถิติพูดพูดเนี่ย เห็ดหนึ่งก้อน อ่ะ เรา เราพูดถึงภูฐานเนาะ ถ้าชนิดอื่นก็ ก็แล้วแต่ มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งลงลึกไป ถ้าพูดถึงนางฟ้าภูฐานหรือเห็ดกลุ่มเย็น เห็ดกลุ่มเย็นก็ได้แก่อะไรบ้าง นางฟ้านางลม ฮังการี เป๋าฮื้อ กลุ่มเย็นชื้นนะครับ ที่มันชอบอากาศเย็นอุณหภูมิ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด เนี่ย เขาเรียกว่ากลุ่มเห็ดเย็นชื้น อันนี้เป็นสถิติของกลุ่มเห็ดเย็นชื้น อย่าไปเทียบกับขอนขาวเห็ดบด เห็ดโคนน้อยเทียบไม่ได้ สถิติคนละแบบนะครับ อันนี้คือสถิติของกลุ่มเห็ดเย็นชื้น สองร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน คุณคิดว่าคุณอยู่ได้ไหม เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงครอบครัวคุณได้ไหม ใน สองพัน ก้อน มันก็อาจจะเป็นแค่รายได้เสริมสำหรับ สองพัน ก้อน ถูกไหมฮะ อันนี้คือผมตัดรวบยอดแล้วนะ เราไปแบบรวดเร็วมากเลยนะครับ เนี่ย สิ่งที่ สิ่งที่จะทำสำหรับคนงบน้อยนะ ให้เงิน สองร้อยห้าสิบ บาทมันเพิ่มขึ้น ถ้าคิดจะเริ่มในสายการทำเห็ดนะครับ คุณต้องทำอะไรบ้าง คุณคิดว่าเปิดดอกเพิ่มถูกไหมฮะ ต้องเพิ่มจำนวนก้อนเปิดดอกถูกไหมครับ รายได้ก็จะเพิ่มตาม อะไรอีกครับ เพิ่มผลผลิตหาช่องทางเพิ่ม
เพิ่มผลผลิตราคาเพิ่มลด
จากขายส่ง ขายส่งกิโลละ หกสิบ บาท ห้าสิบ บาท คุณไปขายเองอาจจะได้ แปดสิบ ลดต้นทุน เริ่มผลิตก้อนเองเล็กๆ หรือว่าหาแหล่งที่ถูกกว่า ปรับราคาขายอื่นๆก็แล้วแต่ หรือเอามาแปรรูปขายก็เป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มจาก สองร้อยห้าสิบ บาท เป็นการดิ้น ดิ้นเพื่อให้มูลค่าของอาชีพเห็ดเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะ ตรงนี้ผ่าน ผ่านได้ยังครับ พอ พอ พอจะเป็นไกด์ไลน์ได้ไหม เนาะ
นี่อันนี้ทุนก้อนนี่ยังต้องมีพวกโรงเรือนอะไรอีกเหรอ
อันนี้สำหรับค่าก้อนครับ
ฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ย ค่ะ
โรงเรือนเนี่ยเป็นเขาเรียก เอ่อ เหมือนกับทุนหมุนเวียนโรงเรือนเนาะ เราจะทำยังไงก็ได้ลดต้นทุน เราจะทำเองจ้างเขาทำอยู่ที่แนวคิดว่าเราจะลงทุนยังไงนะครับ อันนี้วิเคราะห์จากราคาค่าก้อนกับค่าการดูแลรักษานะครับ ประมาณนี้ โอเค เรื่องที่สี่ ผมจะพามา ให้มองภาพกว้างๆของ ฟาร์มผมว่า ผมพาฟาร์มลูกทีมผม พนักงานผม ครอบครัวผมเนี่ย หารายได้ยังไง ประสบความสำเร็จยังไงด้วย แผน นะครับ อันนี้เป็นแผนภูมิแสดงให้เห็นว่า ช่วงที่ผม เริ่มเข้าสู่วงการเห็ดตั้งแต่ปี หกสาม หกสี่ หกห้า ไล่มา แต่จริงๆผมทำก่อนหน้านี้ แต่ผมยก สถิติมาเปรียบเทียบดูนะครับ เหมือนกับตอนแรกเลย ตั้งแต่ที่ผมอธิบายไปว่า ผมเริ่มจากการ ตัวน้อยเนาะ มองไม่เห็น ผมยังมองไม่เห็นเลย ผมเริ่มจากการทำก้อน เนี่ยครับ มียอดขายแค่นี้เอง ขยับมาทำก้อน มาทำดอก เพิ่มมาเรื่อยๆ เพิ่มมาทีละอย่าง จนทุกอย่างมันมีกราฟขึ้นมา แล้วมันก็ balance กัน แล้วมันทำให้ผมมีทุกวันนี้ และโครงการต่อไปมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง สายสุขภาพ ก็เริ่มมีบ้าง นะครับ ค่อยๆทำตาม step มันก็จะมีแบบเนี้ย เป็นวัฏจักรนะฮะ ถ้าวันหนึ่งเรา ทำได้มันก็อยู่ได้นะครับ เออ เดี๋ยวนะ เอาชีตมาแจกหน่อย ชีตมาหน้าห้องแจกหน่อยเลย เดี๋ยวผมจะมีกิจกรรม กิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะครับ สมมติว่า แจกแถวหน้าแล้วให้เขาแจกลงไป สมมติว่า วันนี้ผมจะให้ทุกคนเป็นผู้บริหาร ผู้บริหาร เปิดฟาร์มเห็ดของตัวเอง แล้วก็มาวิเคราะห์กันว่า สวอต ของเราเป็นยังไงนะครับ ผมมีห้ารางวัล รางวัลเนี้ย ผมจะส่งถึงหน้าบ้าน